ปุ่มแถบนำทางในโทรศัพท์มือถือของใครที่หายไป มาดูวิธีเปิดใช้งานกันค่ะ นอกจากจะหายไปหรือว่าปุ่มที่มีอยู่ แต่เราไม่ถนัดออกซ้ายหรือออกขวาก็ย้ายได้ มาดูวิธีกันค่ะ วิธีแก้โทรศัพท์มือถือที่ปุ่มนำทางหายไปนะคะ ในโทรศัพท์มือถือ Samsung หรือ Android ทุกรุ่นนะคะ วิธีแก้ให้เราไปที่ตั้งค่า หลังจากนั้นเลื่อนไปที่เมนู จอภาพนะคะ แตะเข้าไป แล้วเลื่อนลงไปด้านล่าง แถบการนำทางนะคะ ปุ่มกลับซ้ายขวาที่อยู่ด้านล่างที่หายไป เพราะตอนนี้เราดันได้แบบนี้อย่างเดียว ปุ่มกลับไม่มีนะคะ แตะเข้าไปที่แถบการนำทาง ก็จะมีให้เราเลือกแบบนี้นะคะ ถ้าทางการปัดถ้าเลือกแบบนี้นะคะ คือปัดซ้ายปัดขวาจะไม่มีปุ่มกดกลับเหมือนแบบนี้นะคะ ถ้าเราต้องการอยากจะได้แบบปุ่ม ให้แตะเลือกแบบปุ่ม ปุ่มนำทางก็จะโผล่มาให้เราใช้งานแบบนี้นะคะ เราก็กดกลับได้นะคะ ตัวอย่างในมือถือ Realme นะคะ ที่ปุ่มนำทางอยู่ฝั่งซ้าย แต่เราถนัดกดกลับฝั่งขวา ต้องการอยากจะย้ายก็ย้ายได้ไปที่ตั้งค่า แล้วให้เราไปที่เมนูด้านล่างนะคะคำว่าระบบค่ะ แตะเข้าไป หลังจากนั้นนะคะให้ดูหัวข้อแถบนำทาง แตะเข้าไป ก็มีให้เราเลือกตามนี้นะคะ ว่าเราต้องการแบบไหน เราต้องการกดกลับออกขวานะคะ แตะปุ่มออกขวาก็จะเด้งมาฟากนี้ค่ะ เราก็กดแบบนี้นะคะ สะดวกชินแบบไหนก็เลือกเองได้เลยนะคะ ในตั้งค่าของโทรศัพท์มือถือเราสามารถย้ายได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อค่ะ